สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะอยู่กับเอเซียทอโต้นะที่ปรึกษาการขายของบริษัททอโต้นะวันนี้จัดรถเข้าใหม่นะสีแดงแรงฤทธิ์ สวยๆแบบนี้นะมาให้ลูกค้ารับชมเลยนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Yaris นะคะตัว New 1.2 Smart นะคะได้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะได้รถปี 2023 เลยบอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะสำหรับคันนี้ ได้รถปี 2023 เลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองบอกเลยว่าเข้าศูนย์ maintenance ทุก 10,000 กิโลแน่นอนนะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวนี้เซียพาไปรับชมนะเดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์รมดำนะแบบนี้เลยนะคะหล่อๆเลยแล้วก็ไฟ Daytime Running Light มีให้แบบครบๆนะกระจังด้านหน้านะคะได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีแดงบอกเลยว่าสวยนะคะโลโก้เดิมทุกจุดป้ายทะเบียนนะคะเดี๋ยวเราดูแลให้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะคันนี้ มาดูบอดี้ตัวรถกันเหลี่ยมสันคมนะไม่มีรอยลักยงลักยิ้มเลย สภาพสวยนะเทียบกับน้องๆป้ายแดงได้เลยนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของล้อกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นล้อลอย two-tone ปัดหน้าเงาขนาด4รูนะคะรัดด้วยยางปี24เลยนะคะดอกยางลึกๆเป็นยางดันลอปขอบ15นิ้วนะคะบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้พร้อมขับแน่นอนนะ แล้วก็ กระจกด้านข้างนะคะได้พับและปรับไฟฟ้าด้วยนะสีดำนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยรอบคันนะฟิล์มติดให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะมือเปิดได้เป็นสีแดงนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะมาพร้อมที่กันรอยเล็บข่วนให้แบบนี้เลยนะมาดูด้านในคร่าวๆกันนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังตึงๆนะสภาพสวยเลยนะคะไม่มีรอยปริไม่มีรอยขาดอย่างแน่นอนนะคะตัวเบาะไม่ยับไม่ย่นแน่นอนนะคะคอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะถาดยางรองเท้ามีให้แบบครบๆนะตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะไม่มีกระดิกเลยไม่มีรอยขันรอยแงะนะนี่ตัวนงตัวน็อตสภาพดีสมบูรณ์นะแผ่นเพจตรงรุ่นเลยนะคะได้รถปี 2023 นะมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันนะนี่ แกะให้ดูตัวเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆขารับประกันนะคะได้สภาพน้องๆป้ายแดงไปขับแน่นอนนะคะได้เป็นตัวยาริสแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะสำหรับคันนี้คุ้มๆเลย 489,000 นะคะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 มาดูด้านหลังกันนะคะได้เป็นตัวเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะบอดี้ตัวรถกระทัดรัดนะคะมาพร้อมกับรูเสียบ USB ให้2ตำแหน่งแบบนี้ครบๆนะถาดยางรองเท้ามีให้แบบครบๆหลังคาสะอาดสะอ้านทุกจุดทุกมุมแบบนี้นะคะรับประกันนะคะรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะน็อตไม่มีขยับเลย มาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านท้ายจะได้เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector กึ่ง LED นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้หนังสือต่างๆนะคะอยู่ครบๆแบบนี้เลยกระจกไล่ฝ้านะมาพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้วยเสาอากาศครีบฉลามนะสีแดง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยกล้องถอยมีมาให้แบบครบๆนะ มาดูด้านในกัน ในส่วนของห้องเก็บของนะนี่ ตัวเบาะของเขาก็สามารถพับได้นะ แล้วก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ถ้าสำหรับไม่มีคนนั่งด้านหลังนะคะ พี่ๆดูตัวน็อตนะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะเลยนะ น็อตเดิมนะเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะเรียงกันแบบนี้เลยนะนี่ เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เดิมทั้งคันเลยน็อตไม่มีกระดิกนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเก็บของเก็บของได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ มาดู body ตัวรถนะ ฝั่งด้านข้างกันนะคะนี่ body ตัวรถเหลี่ยมสันคมนะคะไม่มีรอยลักยิ้มเลย ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอไม้มาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูนะคะออปชั่นฝั่งคนขับกันเนี่ยเริ่มตั้งแต่แผงประตูเลย ได้เป็นระบบ central lock นะ ปรับกระจกออโต้นะคะ บานฝั่งคนขับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะ ระบบเป็น Engine Start นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนี่พาดูน็อตทุกจุดเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีกระดิกแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยขันเลยนะ สติกเกอร์มอกไม่ล่อนนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่พาดูโครงสร้างกันต่อ เม็ดอาร์ตเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะได้สภาพน้องๆป้ายแดงด้วยนะคะเบาะหนังสภาพดีแน่นอนนะคะ นี่มาดูกันนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะคะ สตาร์ทให้ดูเลขไมล์นะชัดๆเลย สำหรับคันนี้นะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถสั่งการผ่านพวงมาลัยได้แบบนี้เลย รับสายวางสายได้นะนี่ตัวพวงมาลัยสภาพดีนะคะ แบบนี้เลยนะ เลขไมล์การใช้งานเนี่ย49,000นะ49,000นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวจอกลางนะคะ ได้เป็นจอกลางสัมผัส touch screen คันนี้เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะคะ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็วิทยุ FM AM ได้นะคะ Bluetooth T-Link ได้ได้แอร์ปรับออโต้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์ก็แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะ บอกเลยว่าเย็นทั่วถึงแน่นอนนะ ในส่วนของคอนโซลนะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย หลังคาสะอาดสะอ้านแน่นอนนะคะนี่ บอกเลยว่าสภาพสวยนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอนนะ มาดูในส่วนของ ตัวห้องเครื่องกันนะคะ ได้อะไรบ้างนะสำหรับคันนี้ก็เป็น Eco Car นะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่อง มาดูกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะบอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลย ระบบเบรก ABS มีให้ครบๆนะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD มีระบบป้องกัน การทรงตัว VSC มีหมดการล้อลื่นถลายมีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะเม็ดองเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทเม็ดสปอตนะคะ แล้วก็ sealer ฝากระโปรงเดิมนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะ บอกเลยว่ารถสวยถูกใจแน่นอนนะคะน็อตเดิมทั้งคันแบบนี้เลยนะ ไม่มีกระดิกแน่นอนนะคะ สภาพห้องเครื่องใหม่ๆเลยนะคะ พี่ๆขาได้รถปี 23 แบตเตอรี่อยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ คานนงคานหน้าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีนะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Yaris นะคะตัว New 1.2 Smart นะ ได้รถปี 2023 เลยเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลตามการใช้งานจริงนะคะ ราคาดี 489,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 8,000 ตลอดอายุสัญญานะ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ